ไม่มีวันไหนมั้งไหมจะไม่กัดแม่เนี่ย ฮะจะไม่แท้แบบเนี้ยกลางคืนนอนซบแม่กลางวันตื่นมาก็พอตื่นมีแรงก็ตื่นมาแงบแงบแงบแม่เนี่ยฮะเส้นเลือดปูดหมดแล้วเนี่ย ฮะ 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 เฮ้ยเฮ้ยใครมาเว้ยใครมาวะ หืม หืม ฮะ ฮะโอ๊ย กลัวไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ยกลัวไหมกลัวไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ยกลัวนะหลับตาปีเห็นปะแม่โอ๋ไม่ได้เอาตีมันนะแต่ว่าแม่โอ๋เอานี่เอาตีพื้นให้เสียงดังเอาตีพื้นให้เสียงดังไปเลยตีพื้นให้เสียงดัง เสียงดัง หมากลัวไหมหมาสู้ ตีพื้นให้เสียงดังนี่นี่นะตีนะตีนะนี่นี่ เห็นไหมนี่นี่นะนี่นี่กลัวไหม ยังจะมากัดของแม่อีก นั่งลง ไหนไหนหมาไม่กลัวเลยเนี่ยดูแขนแม่โหนี่นี่นี่ เข้าใจไหม เข้าใจเปล่า โอ๊ยเข้าใจไหมหยุดก่อนหยุดพาเพลินนั่งรอไม่ใช่มางับหัวเข่า นั่งรอโอ๊ยเจ็บ นี่นั่งตรงนี้แม่จะเข้าส้วม แม่จะเข้าส้วมเข้าใจไหมเข้าใจไหมแท้แป้งทุกอย่างแท้ทุกอย่างหยุด หยุดนั่งรอตรงนี้สวยๆนั่งสวยๆเดี๋ยวออกมาไป อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องออกมาไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาไปไปไปเดี๋ยวมันหนีบเดี๋ยวมันหนีบประตูมันหนีบ พาเพลิน เฮ้ย หอมหอมหอมแล้วกัด โอ้ยโอ้ย ปลาเขาเอานั่งกับลูก นั่งลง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  สวัสดีค่ะแม่ก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไม่ใช่อย่างนี้เอาใหม่นั่งลงดีๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนขอมือ โอ้ย เนี่ยกลับมาพักผ่อนน้อย น้ำมูกไหลอีกละ เอามาทางนี้นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน สวัสดีค่ะนั่งลงไม่ใช่แบบนี้สวัสดีค่ะแม่ก่อนสวัสดีค่ะก่อนไม่ใช่พาเพลินงั้นอดนะอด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  สวัสดีสวัสดีค่ะก่อนนั่งลงนั่งลง ไม่กระโจนงั้นอดกินสวัสดีค่ะ อ้าวเล็กๆ
อะไรอ่ะกินแล้วก็โดดนู่นโดดนี่
เอออ่ะอ่ะ อ่ะยังไงเนี่ยอ่ะอ่ะไป
นู่นนู่นที่แม่นู่นที่แม่นู่นหาที่แม่
เอาไหมเนี่ย อ่ะสวัสดีค่ะก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงสวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้ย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 
สวัสดียังไงท้องนะ
อ่ะอ่ะไปไปให้หน่อยอ่ะ ถ่ายไม่
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน ดูตาดิตาเหมือนกันเลยอ่ะ
ตาเหมือนแพนด้าเลยเดี๋ยวนี้มันเฝ้าหน้าห้องน้ำเลย
ฉ่ำหมดเลยหมดแล้ว ตามันฉ่ำเลยสองมือเลยเหรอฮะขอสองมือเลยเหรอ พอขอยัง ขอยัง เดี๋ยวนะ
พอแล้วเตรียมลงกินข้าวให้ป้าอุ้มลงไป แม่เอาของก่อน อ่ะ
สวัสดีก่อน สวัสดีทีนึงทีนึง สวัสดีก่อน
ไม่ต้องมามองแม่อยู่กับป้านู่นแม่ไม่มี
สวัสดีค่ะก่อนนี่สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะข้างนี้เอาข้างนี้
อ่ะเดี๋ยวเตรียมลงนะ
เตรียมเลยเตรียมเลย
ลงไปกินข้าวไปเลย
ยังไม่ให้นางเดินลงนะ
ยังไม่ให้ลงป้าอุ้มก่อน หันหน้ามาหาหน่อยสิ อ่ะไปกินข้าวนะคะ อ่ะไป หนักสิไปหาปู่ปู่ตื่นยัง
อยู่ในกินข้าวอยู่
เอาเหรอ
เอาของปู่ก่อนของปู่ยัง ไม่เอาไม่เอาของปู่ยังข้าว
<laughs> เอาไป
โอ้
ปล่อยเลย ปล่อยเลย เออ เรากินข้าวเรากินข้าว โอ้โหดูเห็นปะเห็นปะ ได้พื้นที่กว้าง